สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดบ้านแม่น้ำหนึ่ง เจ้าแม่เลขเด็ด หลังเปิดตัวแฟนใหม่เป็นหนุ่มหน้าคุ้น จากกรณีก่อนหน้านี้เจ้าแม่เลขเด็ดชื่อดังอย่างแม่น้ำหนึ่ง ได้เซ็นใบหย่ากับอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันวาเลนไทน์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา ปิดฉากชีวิตคู่กลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้ง ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งได้เปิดเผยให้เห็นหนุ่มข้างกายคนใหม่ที่นอนอยู่ข้างๆ ในไลฟ์สด งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนพากันเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนบอกว่าทำไมหนุ่มคนนี้หน้าคุ้นๆ เหมือนคนที่เคยเป็นประเด็นมาก่อนหน้านี้ วันนี้เราจะพามาส่องบ้านแม่น้ำหนึ่งกัน ซึ่งใช้ชื่อว่าบริษัทแม่น้ำหนึ่ง 88 จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 234 หมู่ที่ 10 ตำบลหนองบัวตะเกียด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ